สัญลักษณ์ต่างๆบนล้อแม็ก บอกอะไรเราบ้าง สวัสดีครับ Godgi Channel วันนี้ก็จะมาอธิบายสัญลักษณ์บนล้อแม็กให้เพื่อนๆ ฟังนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าของล้อแม็กนะครับ ก็จะมี โลโก้ของแบรนด์แต่ละแบรนด์ไปนะครับ นี้ ตรงนี้นะฮะเขาจะปั๊มตา J W L แล้วก็ V I A นะครับ ตรงนี้เป็นมาตรฐาน ล้อของทางญี่ปุ่นนะครับ แต่ละยี่ห้อ จะปั๊มด้านหน้า ด้านใน ด้านหลัง ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าได้สัญลักษณ์นี้หมายความว่า ได้ผ่านมาตรฐานการทดสอบมาแล้วนะครับ มี reliability ความน่าเชื่อถือ นะครับ อ่ะ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง จริงแต่ถ้าเป็นแม็กใหม่ก็จะมีเพจตรงนี้นะครับ นี้เพจ Java แล้วก็เพจ รูนะฮะแต่อันนี้จะเป็นแม็กเก่าก็จะลอกไปแล้วนะครับ มาดูที่ยังหลงเหลืออยู่กันนะครับ ว่า มันจะมีอะไรที่ เราต้องรู้ สิบเจ็ดคูณแปดครึ่ง J สามแปด อันนี้ สำคัญนะครับ อันนี้ก็คือ อขนาดไดมิเตอร์ล้อนะครับ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ แล้วก็ความกว้าง ของล้อนะครับ แปด นิ้วครึ่งนะครับ J หมายถึงขอบ ของล้อนะฮะ ขอบของล้อตรงนี้ จะเป็นรูปตัว J นะครับ เป็นแฟรงค์ J แฟรงค์นะครับ แปด นิ้วครึ่งก็คือ ก็คือ อ่ะ มือหนึ่งจับกล้อง มือหนึ่งก็วัดไป นี่นะฮะ ริม ด้านในถึงด้านในนะครับ ความกว้าง แปด นิ้วครึ่งนะฮะ ส่วน เอ่อ ไดมิเตอร์นะฮะ ก็ สิบเจ็ด นะครับ วัดจากริม สิบเจ็ด นิ้วนะครับ อันนี้ ความหมายตรงนี้นะครับเพื่อนๆ สามแปด หมายถึง offset นะฮะ offset ใครที่ แต่งรถ หรือว่า ซื้อล้อแม็กต้องดูตรงนี้เป็นสำคัญนะครับ สามแปด ตรงนี้นะฮะ หมายความว่าอะไร หมายความว่า ถ้า center ของล้อนะฮะ center ของล้ออยู่ประมาณนี้นะครับ offset บวกก็คือ สามสิบแปด หมายถึง หน้าแป้นตรงนี้นะครับ ห่างจาก center ของล้อออกไปด้านนอกรถนะครับ outside สามสิบแปด มิลนะครับ สามสิบแปด มิลอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นกราฟิกให้ดูเลยแล้วกัน สมมุติว่าอันนี้เป็นด้านนอกรถนะครับเพื่อนๆ outside outside นอกรถ ฝั่งนี้ก็คือ inside นะครับ center center ของล้อกึ่งกลาง แป้นหน้าแป้นก็คือตรงนี้ ไอของล้อตัวนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้กราฟิก หมายความว่าหน้าแป้นตรงนี้นะครับเพื่อนๆช่วยสามสิบแปด มิลนะครับ หมายว่าแป้นตรงนี้ตัวนี้นะ มันออกมาจาก center line เนี่ยสามสิบแปด มิลบวกสามสิบแปดนะฮะถ้าไปออกไปฝั่งนี้คือบวกนะครับกลับกันถ้ามาฝั่งนี้ก็จะเป็นลบนะครับ ตัวนี้คือบวก สามสิบแปด มิลนะครับ เวลาเพื่อนๆไปซื้อล้อ offset เท่านั้นเท่านี้เพื่อนๆก็ต้องรู้ด้วยว่ามัน offset บวก ถ้าบวกไปเยอะมารถเพื่อนๆจะเวลาไปใส่ที่บนล้อรถเนี่ย มันก็จะหุบเข้านะครับ หุบเข้าจากตัว body รถนะครับ แต่ถ้า offset น้อยๆหรือ offset เป็นลบนะครับล้อเพื่อนๆก็จะบานออกจากซุ้มนะฮะ อันนี้คือความหมายของ offset นะครับ นี่ก็อ่ะลบกราฟิกหายไป โอเค อ่าถัดมาอันนี้อันนี้ไปแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือมาตรฐานที่ผมเกริ่นไปนะครับ วี ไอ เอ หกร้อยเก้าสิบ กิโล หมายความว่าล้อตัวนี้นะฮะรับได้ หกร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมนะครับ นี่ก็จะเป็นตา Made in Japan นะครับ นี้เป็นวัสดุเหล็กนะฮะยี่ห้อ นะครับ สิ่งที่เพื่อนต้องรู้อีกก็คือ อ่ารูนะฮะรูที่จะไปใส่กับรถเรา ไปใส่กับรถเรา ตรงนี้นะฮะรูตรงกันไหมนะฮะอันนี้จะเป็นห้ารูนะครับ เพื่อนก็ต้องซื้อให้มัน ตรงกันนะครับ แล้วก็ ห้ารูแล้ว ตัว diameter ของ รูนะครับ หรือว่า diameter ตรงนี้นะครับ เท่าไหร่นะครับ ซึ่งวงนี้ มันก็คือ หนึ่งหนึ่งสี่จุดสาม มิลลิเมตร นะครับ ถัดมาที่เพื่อนๆต้องรู้ก็คือ ตรงนี้นะครับ center bore นะครับ diameter ตรงรูตรงนี้นะครับ เป็นเท่าไหร่นี่ก็ คร่าวๆไปก่อน ตัวนี้ก็อยู่ที่หก หกสิบเจ็ด นะครับ เพื่อนๆก็ต้องรู้ว่าไอ้ตรงนี้ส่วนมากพวกถ้าเป็นล้อแม็กเขาจะทำมาใหญ่กว่าล้อลงถ้าเอาล้อตัวนี้ไปใส่ ก็ต้องใส่ตัว hub ring นะครับ หรือปลอกกันสั่น สรุปสัญลักษณ์สำคัญของล้อแม็กนะครับ ที่เราต้องรู้นะครับหนึ่งคือ รูนะครับ ใส่กับล้อเดิมเราได้ไหมนะครับ เป็นห้ารู ระยะเท่าไหร่นะครับสองก็คือ diameter นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ว่าเราอยากได้ สิบเจ็ด นิ้ว หรือว่า สิบแปด นิ้วนะฮะ สามก็คือ อ ความกว้างของล้อนะครับ เป็นกี่นิ้วนะครับ เจ็ด เจ็ดครึ่ง แปด แปดครึ่งนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ offset นะครับ offset ว่า จะเป็น offset บวก หรือว่า offset ลบนะครับ ว่า ไปใส่รถเราแล้วนะครับ ล้อจะอยู่ประมาณไหนนะครับ พอดีกับรถเราหรือเปล่านะครับ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ โอเคครับคลิปนี้ สวัสดีครับ